เมธาจารย์มหาวิทยาลัยชีวิต สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของบุคคลต้นแบบผู้อุทิศตนเพื่อชุมชนและสังคมโดยใช้ความรู้ความสามารถภูมิปัญญาและศิลปะวิทยาการในการแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนสังคมท้องถิ่นอย่างเป็นที่ประจักษ์สภาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนจึงมีมติเป็นเอกฉันท์แต่งตั้งเมธาจารย์มหาวิทยาลัยชีวิตประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้ ผู้นำแห่งศรัทธาพระนักพัฒนาดีเด่นพระเทพวชรวิสุทธิ์ ผู้สนับสนุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสพระครูปริยัติสุวรรณวัฒน์ พระนักพัฒนาใช้คุณธรรมในการพัฒนาชุมชนแก้ปัญหาความยากจนพระมหาอภิชาติอภินันโท ครูผู้เสียสละนักจัดกระบวนการเรียนรู้ชุมชนนายยุทธพลวรรณเรืองศรี ผู้สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนางจิรพัฒน์ปั้นประสงค์ ผู้สนับสนุนการจัดการศึกษานายสุริยันแก้วกัญญา ผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านประกอบการชุมชนร้อยตำรวจเอกกรกิจจันศรี ผู้สนับสนุนการจัดการศึกษานายวรวิทย์ศรีสาคูคาม ผู้นำการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนด้วยวัฒนธรรมชุมชนนายกิตภาสปรุงศรีปัญญา ผู้สนับสนุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสนางประมวลฉันทวราง ครูผู้เสียสละผู้สนับสนุนการจัดการศึกษานายสมบูรณ์คงชู ผู้สนับสนุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสนางสมพรแซ่ห่าน ผู้สนับสนุนการผู้ด้อยการศึกษาด้อยโอกาสนางสมควรสิงห์พุ้ย ผู้เป็นแบบอย่างนักประกอบการชุมชนนายโกศลสุขเกษม ปราชญ์ด้านยาสมุนไพรท้องถิ่นนายบุญยงบัวบุปผา นักพัฒนาท้องถิ่นและจัดการน้ำตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนายสุชีพสุภบุตร รางวัล ศิษย์เก่าเกียรติยศ ศิษย์เก่าเกียรติยศต้นแบบ ด้านชุมชนสัมพันธ์นายกำจรป้านสวาท ศิษย์เก่าเกียรติยศต้นแบบด้านบริหารรัฐกิจนายประเทืองศรีจันทร์